สวัสดีครับทุกคน ครูพิทายนะครับ จากสถาบันพัฒนาศาสตร์เพื่อการสอบตรงธรรมศาสตร์และจุฬา Topic Academy วันนี้จะมาติวสอบนะฮะ SAT หรือข้อสอบ SAT ภาษาอังกฤษนะครับ ที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆสำหรับน้อง ๆ ที่ต้องการเตรียมสอบเข้าหลักสูตรนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม bba นะฮะ ISE BE เศรษฐศาสตร์อินเตอร์อะไรต่าง ๆ นะครับ ซึ่งนะฮะในคณะต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยตัวตัดที่สำคัญก็คือ part ที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง แต่ทุกคนก็ทราบกันดีนะฮะว่าในส่วนของที่เป็น Digital SAT เนี่ยนะครับ SAT ภาษาอังกฤษเนี่ยมีความยากมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความยาวทำให้บางทีเนี่ยนะฮะทำไม่ทันเพราะว่า หนึ่ง ข้อเนี่ยเราต้องใช้เวลาสักประมาณ หนึ่ง นาทีเท่านั้นในการทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้โจทย์ที่ยาว แล้วก็คำศัพท์ที่ค่อนข้างจะดูยากเนี่ยมันง่ายขึ้นหรือทำข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นปุ๊บแล้ว recheck ตัวเองได้ด้วยว่าเฮ้ยเราทำถูกข้อนี้แน่ๆ ครูพี่ไทยมี trick มาให้ แล้วในคลาสเรียนของพี่ไทยเนี่ยมี trick อยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะเป็น trick ที่เหมือนแบบ trick เด็ดเห็นปุ๊บตอบปั๊บแล้วก็เช็คได้ด้วยว่าถูกต้องชัวร์ๆนั่นเอง วันนี้เรามาเสริมกันก่อนนะ แต่ว่าขออนุญาตพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าถ้าต้องการติดตามเพิ่มเติมหรืออยากจะดูคลิปหรือ trick ต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่เลยครับ Tyme Topic นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ YouTube Facebook เอ่อแล้วก็ TikTok นะครับ มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง หรือเรียนต่อเพิ่มเติมกับครูพิทายนะฮะทางช่องทางออนไลน์ได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท topic online ดอท เน็ต ครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับข้อนี้เห็นไหมดูยาวมากนะครับซูมเอาใหญ่ ๆ เลย เขาบอกว่า If some artifacts recovered from excavation of settlement of Kulokata in modern Ghana date from the thirteenth century C E, that may lend credence to claims that the settlement was founded before or around that time. There is another evidence, however, strongly supporting a fourteenth century C E founding date for Kulokata. Ah, if both artifact dates and the fourteenth century C E founding date are correct, that would imply that ในลักษณะแบบนี้เป็นการ imply แล้วเขาให้หาเนี่ยคำมาตอบในเส้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นพิจารณาประโยคหลักสำคัญคือประโยคตรงนี้คือ if both artifact dates and fourteenth century C E founding date ก็คือถ้าทั้ง date สอง date เนี้ยมัน are correct ถูกต้องไหมอ่ามันจะเหมือนแบบมันจะ imply ได้ว่ายังไง ทีนี้เรื่องราวมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับอะไร ก็ต้องพิจารณา ข้างบนเขาบอกว่า if some artifacts นะ ถ้าสมมติว่า artifact ก็คือเหมือนแบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะสิ่งที่สร้างขึ้นเนี่ยนะฮะ บางชิ้นส่วนเนี่ย recovered from นะที่เหมือนแบบได้มาจากการขุดค้นในการเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเอ่อติดเอ่อเหมือนแบบการลงหลักปักฐานนะในคูโลคาตาซึ่งมาอยู่ในกานานะสมัยใหม่นี้เนี่ยนะครับ date from ก็คือย้อนกลับไปนะก็คือ artifact ที่พบเนี่ยมันย้อนกลับไปในช่วง ศตวรรษที่ สิบสาม ใช่ไหมครับนะ That may lend credence นะ lend credence ก็คือแบบเชื่อว่านะก็คือซึ่งมันทำให้เหมือนแบบเชื่อนะในเคลมหรือคำกล่าวอ้างที่ว่า the settlement เนี่ยการการตั้งถิ่นฐานตรงนี้เนี่ย was founded นะได้ถูกเหมือนตั้งขึ้นมาก่อนนะหรือประมาณช่วงเวลานั้นก็คือช่วงเวลาศตวรรษที่ สิบสาม ใช่ปะ There is other evidence มันก็จะมีหลักฐานอีกอันนึงนะครับอ่าอย่างไรก็ตามเนาะมีหลักฐานอีกอันนึง strongly supporting นะซึ่งได้สนับสนุนอย่างแข็งขันเลยนะถึงศตวรรษที่ สิบสี่ ที่มีเป็นเอ่อเป็นเป็นวันที่มีการค้นพบในศตวรรษที่ สิบสี่สำหรับคุโรคาตา เพราะเนี่ยถ้าทั้งคู่อ่ะมันถูก มันหมายความว่าไง ทั้งคู่มันถูกก็คือสิ่งที่พบตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม กับสิ่งที่พบในวันที่ศตวรรษที่ สิบสี่เนี่ยมันถูกเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าแสดงว่าตอนนี้เรา concentrate ที่อะไรครับทุกคน artifact ต้นประโยคก็บอกอยู่แล้วว่า artifact ค้นพบ artifact ตรงนี้ถูกต้องไหมฉะนั้นมาดู choice ครับนะเมื่อเรา concentrate ที่ artifact อยู่แล้วเนี่ย A เนี่ยบอก artifact นะ artifact from fourteenth century C E are more commonly recovered than ไม่ได้พูดถึงการเปรียบเทียบอีกแล้ว เพราะเขาบอกว่าถ้าการพบทั้งคู่คือศตวรรษที่ สิบสาม และ สิบสี่เนี่ยมันถูก ฉะนั้นอันนี้ข้อ A ตัดทิ้งไปก่อนได้เลยนะ B เนี่ยบอกว่า the artifacts เป็นไง อันนี้ยังเน้น artifact อยู่นะครับอ่าซึ่งมีความดั้งเดิมจากสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อเหมือนแบบก็คือมีที่มามาจากสักที่หนึ่งเนี่ย แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มาถึงคุโรคาตาเนี่ยผ่านการค้าแล้วก็การอพยพ แต่อันนี้ concentrate ที่ artifacts นะซึ่งตรงกับบทความ ถัดมา C บอกคุโรคาตา was founded by people นะอันนี้คือคุโรคาตาอันนี้เน้นคุโรคาตาใช่ไหมฮะเออมันถูกค้นพบโดยเออถูกจัดตั้งนะโดยผู้คนจาก different region จากพื้นที่ที่มีความแตกต่างหลากหลาย มากกว่าที่เหมือนแบบเราได้เหมือน assume เอาไว้อะไรเงี้ยแต่แรก ไม่ได้พูดถึงตรงนั้น แล้วพูดถึง artifact ที่ค้นพบในศตวรรษที่ สิบสาม กับ artifact ที่ค้นพบใน สิบสี่ เพื่อที่คาดเดาถึงว่าไอ้เมืองเนี้ยมันตั้งมาเมื่อไหร่ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเอ่อไม่ใช่เน้นเน้นย้ำสำคัญไม่ได้อยู่ที่คูโรคตาแต่เน้นย้ำอยู่ที่ artifacts เนาะ D บอก excavation การขุดนะที่คูโรคตาเนี่ยอาจจะเหมือนแบบได้ทำลาย artifact บางส่วน ไม่ใช่นะไม่ได้พูดถึงการทำลายบางส่วนของศตวรรษที่ สิบสี่ เลย เพราะฉะนั้นกรณีข้อนี้เมื่อ recheck จากทั้งหมดแล้วเนี่ยชัดเจนก็คือตอบเป็น choice B นั่นเอง แต่พิจารณาให้ง่ายและไวกว่านั้นก็คือ ก็โจทย์เขาต้องการ artifact เนี่ยเห็นไหม point มันอยู่ที่ artifact ตรงนี้ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับไอตัวสำคัญที่เหมือนแบบจะ assume ตรงนี้ได้และอีกอย่างหนึ่งเราพูดถึง artifact dates ตรงนี้ด้วยเห็นไหมย้ำอีกรอบตรง artifact dates ตรงนี้ว่ามันเป็นวันที่เหมือนแบบเจอไอตัวสิ่งสิ่งเหมือนแบบสิ่งที่ทำขึ้นมาสิ่งที่เหมือนแบบมนุษย์สร้างขึ้นมาอะไรพวกนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก้อนตรงนี้เราก็สามารถที่จะพิจารณา เอ้ย choice A B C D เนี่ยมีแต่ A กับ B ที่เป็น artifacts แต่ว่า A เนี่ยนะเมื่อพิจารณาโครงสร้างข้างในปุ๊บเนี่ยมันเป็นเทียบปี ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่พูดไปแล้วว่า if both artifact dates กับในช่วงของ founding date ที่มันอยู่ในศตวรรษที่ สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องย้ำอีกรอบใน choice A ก็ตอบได้ choice เดียวคือ choice B มันก็จะง่ายแล้วก็ไวขึ้นแล้วก็ recheck ยังไง ก็ยังได้ข้อสอบหรือคำตอบเป็น choice B นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ดูเหมือนจะยาวดูเหมือนจะยาก แล้วก็อธิบายอาจจะดูยาวแล้วใช้เวลานิดนึง แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติฝึกทำบ่อยๆ แล้วใช้แท็กติกตรงนี้ในการพิจารณาเรื่อยๆ มันจะรวดเร็วสั้นแล้วก็กระชับรวมถึงถูกต้องที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ หากอยากได้เทคนิคแท็กติกและวิธีการต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมนะในคอร์สเรียนกับครูพี่ทาม์ยได้นะครับ จะมีทั้งแบบทำข้อสอบในส่วนที่มันเป็น structure ที่แบบเห็นปุ๊บตอบได้ง่ายแล้วก็ไวกว่านี้อีก แล้วก็มีโอ้โหเทคนิคเด็ดเทคนิคเทพทั้งหลายแหล่นะครับ รออยู่ในคลาสเรียนก็หวังว่าจะได้เจอกันครับ